สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเบลลี่ฟบรีเลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยครับของช่วงที่สองของวันนี้เลยครับกับประจำวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนเลยครับประเด็นข่าวสารแรกของวันนี้ครับยกพลมากันที่ทางฝั่งของลำพูนวอริเออร์กันอีกครั้งเลยครับทีมที่จบอันดับที่แปดของตารางไทยลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครับล่าสุดครับได้เซ็นสัญญากับทางฝั่งของวิลเลนโมตากองหน้าที่ได้ค้าแข่งกับหลายทีมในศึกไทยลีกครับเข้ามาเสริมคมช่วยทีมลุยฤดูกาลหน้าเลยครับโดยทางฝั่งของแข้งชาวบราซิลวัยสามสิบสามปีครับปัจจุบันเล่นอยู่ค้าแข่งกับสโมสรทีมในลีกซีรีส์ซีของบราซิลลงเล่นให้กับทีมไปทั้งหมดหกนัดครับยิงไปสองประตูก่อนจะได้รับข้อเสนอเลยครับจากทัพราชันโคขาวครับที่ต้องการดึงตัวทางฝั่งของโมตากลับมาล่าตะไคร่ครั้งในศึกไทยลีกนั่นเองเลยครับและสำหรับทางฝั่งของวิลเลนโมต้านั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งกับในประเทศไทยอีกหลายทีมครับไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษ เอฟ ซี พี ที ประจวบ เอฟ ซี แบงคอกยูไนเต็ดและการท่าเรือ เอฟ ซี เลยครับซึ่งก็อยู่ในชุดพาแบงคอกยูไนเต็ดนั้นครับคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมป์คัพ สองพันยี่สิบสาม และแชมป์ เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยเลยครับข่าวสารต่อไปครับไปตอนที่ข่าวนี้กันหน่อยครับเมื่อเว็บไซต์ของบอลไทย ดอทคอม นั้นครับต้องให้เครดิตกันด้วยได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่าทางฝั่งของ บี จี นั้นครับเตรียมที่จะขอคุยสัญญาใหม่กับธีรศิลป์อีกครั้งนั่นเองนะครับโดยหลังจากที่ทราบกันดีเลยครับว่าจบซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ นั้นครับข่าวที่สถานความรู้สึกของสาวกเดอะแรบบิทมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นการที่ธีรศิลป์แดงดาครับไม่ใช้ออปชั่นต่อสัญญาจนกระทั่งมีหลายทีมครับสนใจไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พี ที ประจวบหรือแม้แต่สังกัดเก่าจากเมืองทองแบงคอกยูไนเต็ดการท่าเรือ เอฟ ซี พลังการ เอฟ ซี ครับน้องใหม่ของศึกไทยลีกและที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดครับก็คือทีมในศึกไทยลีกสองอย่างเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ทีมดังจากลีกของพระรองเลยครับก็ได้มีการขอเจรจากับทางฝั่งของธีรศิลป์แดงดาแบบเห็นหน้ากันแล้วแหละครับแต่ซึ่งเดียวกันเลยครับล่าสุดก็มีรายงานออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของ บี จี ปทุมกลับมาเจรจาสัญญากับเทพมุ้ยใหม่อีกรอบเลยครับเพราะทางผู้บริหารเอง ก็ต้องการให้ทางฝั่งของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาเลยครับสร้างตำนานก่อนที่จะแขวนสตาร์ทและก็จะมีการจัดพิธีอย่างสมเกียรติเลยครับให้กับเทพมุ้ยหลังย้ายเข้ามาร่วมทีมเมื่อช่วงเลกที่สองของปี สองพันยี่สิบนะครับและสำหรับทางฝั่งของธีรศิลป์แดงดานั้นครับก็ได้บรรลุข้อตกลงครับในการย้ายเข้าไปและในกับสโมสรชิมิสุแอทพลาสเลยครับแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นมาแล้วเลยครับก่อนที่จะมาร่วมทัพกับ บี จี ในช่วงเลกที่สองของปี สองพันยี่สิบ โดยค่าตัวในตอนนั้นครับก็คือหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามสิบสองล้านสี่แสนสองหมื่นบาทอีกด้วยเลยครับจากนั้นครับเราขอไปต่อที่ตรงฝั่งของเจ้าหนึ่งชนรงค์พรหมศรีแก้วกันหน่อยครับมิดฟิลด์ดีกรีทัพช้างศึกของสโมสรชลบุรีได้ออกมาโพสต์ขอโทษแล้วแหละครับพร้อมกับรับผิดในพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับที่เกิดขึ้นในศึกฟุตบอลของมหาลัยที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงในตอนนี้แหละครับ โดยทางฝั่งของห้องเครื่องคนสำคัญของทัพฉลามชลนั้นครับอย่างเจ้าหนึ่งชนรงค์พรหมศรีแก้วครับได้โดนวิจารณ์หนักหลังแสดงพฤติกรรมเลยครับที่ไม่เหมาะสมครับระเบิดอารมณ์ใช้คำพูดที่ไม่สุภาพเลยเลยครับในสนามของเกมฟุตบอลของทางด้านช้างยูแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่ ยี่สิบห้า รอบแปดทีมสุดท้ายเลยครับในช่วงนัดที่สองเลยครับที่มรัตนบัณฑิตครับชนะจุฬาลงกรณ์เลยครับไปได้สามประตูต่อสองนั่นเองเลยครับซึ่งโดยทางนี้ครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเจ้าหนึ่งนั้นครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เลยครับโดยทางฝั่งของเจ้าหนึ่งนั้นครับก็ได้ออกมาเขียนโพสต์ในผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยครับโดยมีใจความเลยครับว่าผมชณรงค์พรหมศรีแก้วขอโทษทุกคนและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอยืนยันว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกผมได้รับบทโทษจากทางสโมสรเรียบร้อยและจะน้อมรับไว้เป็นบทเรียนสำคัญเพื่อปรับปรุงและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นต่อไปครับข่าวสารที่สี่ครับไปตอนที่ทางฝั่งของหนึ่งในสามทีมของน้องใหม่ศึกไทยลีกกันหน่อยครับอย่างนักรบอยุธยาเลยครับได้บรรลุข้อตกลงครับขยายสัญญากับสามแข้งให้ลุยต่อในลีกสูงสุดในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยทางฝั่งของอยุธยายูไนเต็ดนั้นครับทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกครับได้จัดการต่อสัญญากับทางฝั่งของจิรวัฒน์จันพงษ์ณัฐพงษ์วรสุดและทางฝั่งของกฤษณพรหมบุญสารนั้นครับให้อยู่ช่วยทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยคนแรกกันก่อนครับอย่างทางฝั่งของเจ้าจูนจิรวัฒน์เลยครับแบ็คขวาวัยยี่สิบสี่ปีครับฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามไปทั้งหมดยี่สิบแปดนัดและก็เป็นนักเตะครับที่เติมเกมไม่มีหยุดเลยครับสร้างความสมดุลทั้งเกมลุกและเกมรับคนที่สองครับอย่างทางฝั่งของเจ้าเก่าณัฐพลวรสุดเลยครับกองกลางวัยยี่สิบแปดปีลงเล่นไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนัดครับยิงไปสี่ประตูทำไปหกแอสซิสต์เป็นตัวปั้นเกมคนสำคัญเลยครับคุมจังหวะได้อยู่หมัดทั้งเปิดบอลและเข้าทำคนสุดท้ายครับอย่างทางฝั่งของกัปตันดิวแบ็กซ้ายเลยครับวัยสามสิบเอ็ดปีครับลงเล่นไปทั้งหมดสามสิบนัดยิงไปสามประตูทำไปได้ห้าแอสซิสต์เป็นผู้นำครับในสนามที่ไว้ใจได้ลูกครอสครับแม่นยำเลยครับทุ่มเททุกวินาทีเพื่อทีมนั่นเองเลยครับจากนั้นครับไปต่อที่ในศึกไทยลีกสองเลยครับอย่างทางฝั่งของสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลครับทีมอันดับที่สิบสี่ของตารางไทยลีกสองเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเลยครับได้ประกาศแต่งตั้งทางฝั่งของโค้ชลักษณ์เลยครับหรือลักษณะคำรื่นเลยครับเป็นกุนซือคนใหม่พร้อมกับทางฝั่งของโค้ชเทิงเลยครับณัฐพงษ์ทศดิตเป็นผู้ช่วยโค้ชสลับพาทีมสู้ศึกในฤดูกาลหน้าเลยครับ โดยทางฝั่งของโค้ชลักษณ์นั้นครับหรือลักษณะคำรื่นเลยครับโค้ชวัยสามสิบเก้าปีเลยครับดีกรีเอไลเซนถือว่าเป็นที่รู้จักของฟุตบอลนกใหญ่พิฆาตเป็นอย่างดีโดยเจ้าตัวนั้นครับเคยเล่นให้กับชัยนาทบิลครับในฐานะนักฟุตบอลตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงปี สองพันสิบเก้า ก่อนจะขยับขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผู้สอนและกุนซือของทางด้านสุโขทัย เอฟซีเลยครับในขณะที่คนที่สองครับอย่างทางฝั่งของโค้ชณัฐพงษ์ทอดสนิทเลยครับหรือโค้ชเทิงนะครับก็มีประสบการณ์ในการเป็นผู้ช่วยผู้สอนมาได้ทั้งสโมสรในไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองรวมถึงไทยลีกสามครับโดยมีดีกรีเอไลเซนเช่นเดียวกันเลยครับและสำหรับทางฝั่งของโค้ชลักษณ์และโค้ชเทิดนั้นครับก็จะเริ่มคุมชัยนาทบิลเลยครับเริ่มฝึกซ้อมในเย็นวันนี้ทันทีเลยครับในการเตรียมทีมปรีซีซั่นก่อนจะเข้าสู่ในฤดูกาลหน้ากันต่อไปเลยครับข่าวสารสุดท้ายครับไปอัปเดตกันที่ศึกไทยลีกสามครับทีมนี้อีกครั้งเลยครับเปิดตัวแบบรายวันเลยเลยครับอย่างพยัคฆ์สาครได้จัดการเปิดตัวอดีตเยาวชนของทีมชาติไทยครับจากสโมสรบางกอกเข้าไปร่วมทัพนะครับ โดยทางฝั่งของสมุทรสาครซิตี้นั้นครับได้บรรลุข้อตกลงในการเปิดตัวกับทางฝั่งของกิตติธัช ประนิธิเลยครับกองหลังวัย ยี่สิบหก ปีเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับโดยทางฝั่งของกิตติธัชนั้นครับเป็นนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของชลบุรีโดยผลงานอันโดดเด่นเลยครับในสนามทำให้ได้รับโอกาสติดทีมชาติไทยเลยครับตั้งแต่ระดับเยาวชนไม่ว่าจะเป็น ยู สิบแปด ปี ยู สิบเก้า หรือ ยู ยี่สิบสอง ปีและจากความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรเลยครับประกอบกับสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่นครับทำให้ทางฝั่งของกิตติธัชเลยครับสามารถรับบทบาทในได้รับได้หลากหลายทั้งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแบ็กขวาและแบ็กซ้ายเลยครับซึ่งก็ถือว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญเลยครับของทัพพยัคฆ์สาครในการสู้ศึกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้เลยครับโดยสับเส้นทางลูกหนังของกิตติธัช ประนิธินั้นครับเริ่มต้นจากการค้าแข่งกับชลบุรีก่อนจะผ่านประสบการณ์กับอีกหลายสโมสรทั่วประเทศกระทั่งย้ายไปร่วมทีมบางกอก เอฟซี ครับและก็เป็นกำลังสำคัญในการพาทีมครับคว้าแชมป์ไทยลีกสามในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกสองได้สำเร็จเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ